ตัวนี้ด้วยนะฮะเพราะไอ้ฉบับที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะที่เรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกว่ารัฐธรรมนูญเรียกพ่อเนี่ยฮะ นะครับ
ผมนึกว่าจะใช้มีเวลาอีกประมาณสักห้านาทีโอเคครับก็ บทบาทของสื่อนะครับสุดท้ายคุณสมยศก็คงกลายเป็น เชือดไก่ให้ลิงดูในวงการสื่อหรือเปล่าอย่างที่คุณ ชูวัฒน์ได้ตั้งข้อสังเกตไว้หรือไม่นะครับแต่ว่าก็มีประเด็นอื่นที่คุณชูวัฒน์ให้ไว้ก็น่าสนใจมาที่อาจารย์ยิ้มครับอาจารย์ฮะเชิญเลยฮะสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับก็ยินดีนะฮะที่ได้มา มาคุยกับพวกเรานะฮะก็อุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะที่มาร่วมกันในที่นี้ในโอกาสครบรอบหนึ่งปี แห่งความไม่เป็นธรรมนะครับ นะที่คุณสมยศได้รับนะครับ นะครับคราวนี้นะผมก็จะขอเริ่มต้นคล้ายๆกับ เอ่ออาจารย์นิพานิดหนึ่งก็คือเริ่มต้นเล่าถึงคุณสมยศก่อนดีกว่านะฮะ นะผมคิดว่าในโอกาสที่เรามารวมกันนะเราเราลึกถึงนักต่อต่อสู้คนหนึ่งผมก็ตอนแรกก็รู้จักสมยศห่างๆนะฮะก็รู้จักพูดพูดนี่เข้ากันตรงๆนะว่า ผมตอนแรกที่รู้จักสมยศเนี่ยผมรู้จักผ่านคุณสมศักดิ์ ไม่ใช่สมศักดิ์นี้นะฮะ <laughs> สมศักดิ์โกไสยสุข <laughs> เพราะว่านะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยสมยศสมยศกับคุณสมศักดิ์โกไสยสุขนะเนี่ยนะจิตตาก็จะเดชด้วยนะครับพวกนี้เขาทำงานด้วยกันอยู่ในเอออยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในอยู่ในกลุ่มของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของแรงงานด้วยกัน นะพวกนี้ผมก็ก็รู้จักพวกนี้แต่จิตตามารู้จักที่หลังนะมามารู้จักสมยศก่อนเออสมยศกับ รู้จักสมยศกับพี่สมศักดิ์ก่อนนะแล้วก็ก็ห่างๆเพิ่งจะมาสนิทใกล้ชิดกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลังรัฐประหารสี่เก้านะ หลังจากรัฐประหารที่ได้เริ่มมี มีการเคลื่อนขบวน มีการคัดค้านรัฐประหารแล้วก็ในที่สุดก็คุณสมยศตอนนั้นเป็นบก.หนังสือชื่อสยามปริทัศน์นะฮะได้มาติดต่อขอให้ช่วยเขียนบทความอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นโอกาสที่ได้พูดคุยใกล้ชิดกันแล้วก็นะมีคล้ายๆกับว่ามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เลยเป็นเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับหมายถึงอย่างนี้นะฮะหมายถึงว่าคุณสมยศทำหนังสืออะไรก็ตามนะฮะก็ต้องลากผมไปทำด้วยนะฮะ <laughs> นะก็เลยนะก็ก็เพราะว่าหรือหรืออธิบายใหม่นะก็คือว่าเรามีความคิดในอุดมการณ์อันเดียวกันก็คือไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารนะเราเรานะคุณสมยศกับผมก็ตอนนั้นก็ทั้งคู่นะฮะก็เข้าร่วมกับนปก นะตั้งแต่ตั้งแต่ปี ห้าสิบเป็นต้นมานะฮะเราก็เริ่มแล้วเข้าร่วมร่วมกับนปกคัดค้านรัฐประหาร เอ่อคัดค้านรัฐบาลสุรยุทธ์คัดค้านรัฐเอ่อรัฐธรรมนูญห้าสิบซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่เริ่มต้นใช้สีแดงเนี่ยก็เรียกว่า สู้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีการติดต่อพูดคุยกันโดยตลอดนะฮะ อันนี้เองจึงเป็นเหตุจูงใจทำให้นะฮะเมื่อเหตุการณ์ปีสี่สามเนี่ยนะก็เลยได้ไปอยู่ด้วยกันต่อ <laughs> นั่นก็คือว่า นะ เราไปออกแถลงการนะร่วมกันออกแถลงการคัดค้านรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการเข่นฆ่าสังหารประชาชนแล้วก็ในแถลงการก็เรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนนะผู้กระทำผิดความผิดอะไรเนี่ยนะครับ ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยผลของแถลงการฉบับนั้นเนี่ยเราก็โดนจับ ในข้อหานะซึ่งเป็นข้อหาที่ ล้าหลังโบราณที่สุดในโลกคือข้อหา ชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนครับ <laughs> นี่คือข้อหาที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยกให้เรานะนะ คราวนี้ชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนเนี่ยดูข้อหามันอาจจะ ไม่มัน ไม่หนักแน่นพอนะหรือหรือไม่งี่เง่าพอนะเลยต่อข้อสองนะฮะคือ เอ่อข้อหนึ่งนะชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนข้อสองปลุกปั่นยุยงประชาชนให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐต่อรัฐ <laughs> นะผมเข้าใจว่าข้อหาข้อหาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันควรจะเป็นข้อหาสมัยสฤษดิ์นะ เออนะเออเป็นอย่างเร็วนะไม่ควรจะมีข้อหาอะไรแบบนี้เนี่ยหลังจากนั้นนะฮะแต่ในที่สุดเราก็โดนแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะก็คือในที่สุดแล้วเนี่ย ด้วยกระแสทางสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
เอาแก้วน้ำไหมฮะ
ก็ก็เราก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาคุณสุยศช้ากว่าผมหน่อยผมเร็วกว่านะฮะก็ถูกปล่อยตัวออกมาแต่เราก็ถูกจับตานะครับโดย รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการจับกุมคุณสมยศอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนี่ย นะโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์นะเป็นคนจับเนี่ยนะก็คือ เอ่อผมคิดว่าเขาตั้งใจ ตั้งใจจะจับโดยเอาข้อหา ข้อหาอะไรล่ะที่จะทรงพลานุภาพที่จะทำให้คนไม่ค่อยกล้าค้านที่จะทำให้คนที่จะทำให้คุณสมยศนั้นนะ เข้าไปอยู่ในที่จำกัดได้นะตามที่เขาต้องการ ก็ข้อหาหนึ่งหนึ่งสองนะก็คือข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะเพราะฉะนั้นเขาตั้งใจที่จะจับสมยศในข้อหานี้ทั้งๆที่พูดตามตรงนะจนถึงวันนี้ผมก็ต้องยืนยันอย่างอย่างนี้ว่า หลักฐานอ่อนมาก นั่นหลักฐานอ่อนมากหลักฐานในการจับคุณสมยศในข้อหาหนึ่ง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 สองนั้นอ่อนมากงั้นผมจะขยายความต่อจะต่อนะว่าจริงๆก็เนี่ยคดีหนึ่งหนึ่งสองที่จับกันมาแล้วก็ที่ผมก็ไปเกี่ยวข้องเข้าไปรับทราบทุกคดีเนี่ยนะครับ หลักฐานอ่อนหมด หลักฐานอ่อนหมดนะฮะจริงๆเพราะว่าลักษณะ การจับส่วนค่อนข้างมากนั้นเป็นการยัดเยียดข้อหาบ้างเป็นการตีความโดยศาลบ้างเป็นการตีความโดยตำรวจบ้างอย่างนี้แทบทั้งสิ้นเพราะว่าประเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าทำไมนะเพราะว่าในสังคมไทยเนี่ยนะคือคือพูดก่อนเดี๋ยวจะขยายความ ในสังคมไทยพูดจริงๆเหอะนะพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะ ใครดีๆเนี่ยนะจะกล้าไปไปด่าเจ้า ใช่ไหมทุกคนก็เกิดมาในสังคมแบบเดียวกันถูกงองอมาแบบเดียวกันเราก็กลัวเราก็ไม่เลี่ยงไม่อยากยุ่งด้วยทั้งนั้นนะฮะอย่างมากที่เราทำคือนินทา นินทาลับหลังอย่างเดียวนะไอ้ทีนี้ที่จะมาด่ากันเนี่ยนะตรงๆในที่สาธารณะเนี่ยนะ เราคนไทยทุกคนเนี่ยเราเราคุ้นกันนะในสังคมตอแหลเขาก็ตอแหลด้วยเนี่ยนะครับเราไม่ทำ เราก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะเราก็ใช้นินทาเฉยๆนะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าหลักฐานที่ คือคือคือพูดตรงๆถ้าเอาหลักฐานกันชนิดหมิ่นกันจริงๆเนี่ยนะ ถ้าจะจับใครไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนคนไทยรู้กบเป็นปีกรู้กีเป็นหาง <laughs> นะฮะเอ่อต่อให้ด่าเหี้ยด้วยซ้ำไปนะฮะอ้าวก็ด่าเหี้ยก็ด่าเหี้ยนี่หว่า หมิ่นตรงไหนก็ด่าเหี้ยถ้าไม่ด่าเหี้ยไม่ได้ <laughs> ก็ก็ด่าตัวเหี้ยนี่เออใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นต่อให้เหี้ยสั่งฆ่าหาสั่งยิงเนี่ยนะฮะเราก็ไงอ่ะ <laughs> เราก็ด่าตัวเหี้ย แล้วเอ็งมารับทำไมอ่ะ <laughs> นะมันก็เป็นอย่างนี้คือคือมันคือมันสามารถคือถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่หมิ่นหรอกมันหมิ่นไม่ได้หรอก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้ การตีความบ้าง นะดังนั้นเนี่ยนะผมก็เคยผมจะยืนยันต่อไปว่ากรณีคุณสมยศเป็นคดีหนึ่งที่หลักฐานอ่อนแต่ เป็นหนึ่งในคดีที่สะท้อนเห็นความอ่อนในการดำเนินคดีนี้ทั้งหมดนะยกตัวอย่างคร่าวๆนะที่พวกเรารู้กันแล้วคดีอากงเราก็รู้ว่าหลักฐานอ่อน นั้นคดีอากงไม่สามารถจะพิสูจน์ได้เลยว่าอากงเป็นคนส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะ แต่ศาลบอกว่าไม่ต้องพิสูจน์ ถ้าหากว่านะถ้าใครไปอ่านคำพิพากษาของศาลนะ ศาลบอกกรณีนี้ไม่ต้องพิสูจน์เพราะว่าถ้าอากงตั้งใจจะทำผิดทำผิดร้ายแรงอากงก็ส่งไม่ให้ใครเห็นอยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องพิสูจน์นะถูกว่าต้องผิดแน่นะฮะเออคดีโจกอร์ดอนที่อ้างว่าเป็นคนแปล นะ เออเป็นคนแปล The King Never Smile ก็เป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยลงอินเทอร์เน็ตก็มีความผิดนี่นะครับ ปรากฏว่า ถ้าเอากันจริงๆนะฮะหมายถึงว่าเออเออไม่ได้ตีความกันแบบศาลไทยหนังสือ The King Never Smile เป็นหนังสือที่พิมพ์เปิดเผยโดยสำนักพิมพ์มหาลัยเยลเป็นหนังสือพิมพ์ที่วางขายอย่างเปิดเผยตามงานหนังสือวิชาการทั่วไปในทุกประเทศ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าจะจับว่าหนังสือเล่มนี้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยไม่ใช่ไปจับคุณโจกอร์ดอน ต้องไปจับอะไรนะเฮนรี่แล้วก็ ต้องเอา ผู้อำนวยการสำนักพิมพ์มหาลัยเยลเข้าคุกครับถึงจะถูกตัว <laughs> ถึงจะถูกตัวนะฮะ นะ แต่ว่า มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ศาลก็ตัดสินเพราะว่าคือเนื่องจากกระบวนการก็คงบอกบอกเข้าใจนะว่าในที่สุดคุณโจกอร์ดอนต้องรับสารภาพ เมื่อต้องรับสารภาพเมื่อสารสารภาพก็ศาลก็บอกอ่าสารภาพแปลว่าเองผิดแน่ก็ตัดสินตามกรรมตามตามที่ผิดแล้วก็เมื่อสารภาพลดลดโทษแต่ไม่ได้ฟังอะไรตั้งหลายอย่างที่มันน่าสนใจอย่างเช่น คุณโจกอร์ดอนไปอยู่อเมริกาตั้งแต่ยังหนุ่มมากนะก็อยู่อเมริกาจนเกือบตลอดสามสิบปีนะแล้วกลับมาเมืองไทยเพราะภาษาไทยอ่อนมาก พิมพ์ดีดใช้คีย์บอร์ดภาษาไทยไม่เป็น แป้นคีย์บอร์ดที่จับมาก็ไม่มีภาษาไทย แล้วไอ้การที่มานั่งแปลหนังสือกันเป็นเออเป็นไม่ไม่รู้กี่หน้าเนี่ยนะครับ นะกันเป็นเล่มๆเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ยังมันมันมันจะสามารถทำได้กับคนที่ นะเออคนที่อยู่ในเงื่อนไขแบบนี้คนที่อยู่ในอเมริกานานขนาดนี้นะคุณโจดอนการศึกษาไม่ได้สูง นะไม่ได้เป็นนักวิชาการอย่างอย่างผมหรือคุณสมศักดิ์เออคือสื่ออย่างสมศักดิ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรอย่างนี้ศาลไม่รับฟังนะฮะ ศาลไม่รับฟังศาลยืนยันว่าเมื่อตำรวจจับมาว่าเองผิดเองก็ต้องผิดนะยังยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำไปว่านะนะ ยังมีอะไรอีกเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัว ตัวอย่างของตัวอย่างของการตัดสินคดีอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับมันเหลวไหลเหลวไหลมาช้านาน นะมันเหลวไหลมาตั้งแต่นะ คดีวีระมุสิกพงศ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะก็เป็นการตัดสินที่เหลวไหลเพราะว่า คุณวีระไปหาเสียงเปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นพระองค์เจ้าวีระ โดนศาลตีความว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งมันผิดทั้งนั้นนะฮะมันตีความอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าคุณวีระเขาหาเสียงเลือกตั้งนะฮะ จะไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทำซากอะไรนะฮะ ใช่ไหมฮะคือในทางความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ งั้นประเทศนั้นในทางประวัติศาสตร์ก็เป็นไปไม่ได้ประเทศไทยก็มีพระองค์เจ้า มาตั้งเยอะแยะพระองค์เจ้าบวรเดชนะฮะไอการสมมุติเราหมิ่นพระองค์เจ้าบวรเดชสมมติหรือพระองค์เจ้าอะไรก็ตามที่มีมาแล้วเนี่ยนะมันไม่ได้แปลว่าหมิ่นสถาบันเลยนะคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศาลก็ตีความก็ขยายนะเมื่อวานอาจารย์อาจารย์บกเจตพูดดีมากก็คือขยายความตีความขยายความก็จนมันเกิน นะเกินบริบทเกินตัวบทกฎหมายอย่างมากมายมหาศาลแล้วมันทำให้ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อทำให้คนไทยเกรง เพราะฉะนั้นเพราะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยนะเราก็ไม่กล้าเราก็ไม่ทำไว้ก่อน นะเราก็นินทากันก็บอกเฮ้ยเอ็งอย่าไปพูดข้างนอกนะเรานินทากันสองคน <laughs> นะครับคนไทยเราก็ถนัดนินทาแต่นะเออแต่ว่าเราก็ไม่พูดกันจริงๆจังๆนะครับ คราวนี้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องเนี่ยมัน <coughs> อะไรคือสาเหตุ อะไรคือประเด็นสำคัญ ผมก็ต้องบอกพวกเราจริงๆนะว่าสาเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้เนี่ย ก็คืออุดมการณ์นิยมเจ้าแบบสุดขั้ว หรือหรือที่เราใช้กันว่าอุดมการณ์แบบข้างเจ้านั่นเองเป็นต้นเหตุของปัญหานะครับคือเราคือคือการนิยมเจ้าไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้นะครับแต่มันมีนี่คือหรือหรือพูดใหม่นะว่าเราสามารถนิยมเจ้าแบบอื่นได้อย่างเช่นเรานิยมเจ้าแบบมีเหตุมีผล มันเราเคารพเจ้าอย่างมีเหตุมีผลนะเรา นิยมเจ้าด้วยความเป็นจริงรักเจ้าด้วยตามความเป็นจริง เราก็ยังทำได้แต่สังคมไทยไม่ทำ